ล่าสุดนะครับผมมีคนไข้ถ้าเข้ามาถามในเพจเยอะมากๆว่าแบบ เป็นกระดูกแท็บเส้นครับแต่ว่าดูแล้วมาหลายอย่างไม่เห็นมันดีขึ้นเลยนะครับไปกินไปแล้วหลายยี่ห้อนะครับมันไม่เห็นดีขึ้นเลยอย่างเงี้ยนะครับก็อยากจะทําความเข้าใจนะครับกับคนไข้ที่เป็นกระดูกแท็บเส้นนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เราไปทานกันในท้องตลาดครับไม่ใช่ไม่ดีนะแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นสารอาหารทั่วไปนะครับในกลุ่มของคอลลาเจนหรือแคลเซียมหรือไม่ก็ยากระสรยเส้นสมุนไพรพวกเนี้ยครับมันอาจจะไม่ช่วยเรื่องของกระดูกแท็บเส้นโดยตรงนะครับมันก็เลยอาจจะทําให้เราเนี้ยยังไม่ดีขึ้นหรือว่าดีขึ้้นนนแแคคค่่่่่่ชััววววรรรราาาาาาตมมมไไสถถทีจะะหยยดบ ในการดูแลกระดูกทับเส้นเนี่ยเราจาเป็นจะต้องเข้าใจเลยว่าเราต้องดูแล UH 2เรื่องให้ได้นะครับอย่างแรกคือกระดูกอ่อนครับจะต้องฟื้นฟูให้กระดูกอ่อนเราสามารถที่จะซ่อมแซมแล้วก็สร้างเต็องขึ้นมาได้อย่างที่สองนะครับเราจะต้องมีการดูแลในเรื่องของเส้นประสาทนะครับให้เส้นประสาทเราเนี่ยมีการฟื้นฟูตัวเองได้อาการที่คนไข้มีการปวดเล้าลงขากล้ามเนื้ออ่อนแรงมีอาการชาอย่างเงี้ยมันคือเส้นประสาทเราเสียแล้วยิ่งถ้าเกิดเราปล่อยไว้นานเส้นประสาทจะยิ่งเสียมากขึ้นตรงนี้มันจะเป็นต้องใช้สารอาหารเฉพาะทาง ตัวที่ผมดูแลคนไข้มาเนี่ยเป็นระยะเวลา6ปีแล้วเคสทุกเคสที่คุณเคยเห็นในรีวิวของผมนะครับผมย้ําเลยว่าไม่มีหน้าหมานะครับไม่มีหน้าหมาไม่มีการจ้างรีวิวนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยให้มั่นใจได้เลยว่าของผมเนี่ยตั้งใจที่จะทําสารอาหารเฉพาะทางมาดูแลคนไข้จริงๆส่วนใครที่มีอาการดังกล่าวอยู่นะครับปวดหลังปวดเอวนะครับเป็นกระดูกทับเส้นนะแล้วดูแลมาจนทอ้อทักเข้ามาหาเราได้ก่อนปรึกษาแจ้งอาการครับ ว่าคุณมีอาการแบบไหนเดี๋ยวเราจะให้คําแนะนําตามอาการเพื่อให้คุณนะครับเห็นผลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับหากมีข้อสงสัยสามารถทักเข้ามาในเพจได้เลยหรือว่าทักเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับ